สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูพัฒน์ค่ะ
คุณครูก้อยค่ะ
คุณครูแอมค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆทำนะคะ
เป็นกิจกรรมประดิษฐ์การ์ดอวยพรปีใหม่นะคะเด็กๆ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าสคสนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งคำว่าสคสนะคะ ย่อมาจากส่งความสุขนั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
1. กระดาษการ์ดสี 2. กาว 3. สีเทียน 4. พู่กัน และ 5. กรรไกร
วิธีการทำการ์ดอวยพรปีใหม่ ให้เด็กๆใช้กระดาษการ์ดสี พับครึ่งกึ่งกลางกระดาษนะคะ ต่อไปข้างในเราจะตกแต่ง ของคุณครูจะใช้คำว่า สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ ส่วนของเด็กๆจะเขียนว่าอะไรก็ได้ หรือตกแต่งอะไรก็ได้ค่ะ ต่อไปให้เด็กๆพับกระดาษการ์ดสีตามแนวยาวนะคะ พับไปเรื่อยๆ บริเวณกึ่งกลางจนเล็กที่สุดนะคะ จากนั้นค่อยๆกางออกมา กระดาษก็จะเกิดรอยแบบนี้ค่ะ ให้เราพับแบบการพับพัดนะคะ สลับหน้าหลังแบบนี้เลยค่ะ พับไปเรื่อยๆ จากนั้นให้เด็กๆพับบริเวณกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะ จากนั้นตรงกลางนะคะ ให้เด็กๆติดกาวเข้าด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นพัดนะคะ ทำทั้งหมด2ชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นให้เด็กๆทากาวบริเวณขอบด้านข้างของพัด และติดลงบนการ์ดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ อีกชิ้นก็เช่นเดียวกันนะคะ อ้าว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ การ์ดของเรา ต่อไปนะคะ ใช้กระดาษการ์ดสีพับครึ่งนะคะ และพับอีก1ครั้งนะคะ จากนั้น ตัดค่ะเด็กๆ และต่อไป เราก็จะตัดแบบโค้งๆแบบนี้นะคะ กางออกมาก็จะได้เป็นรูปหัวใจค่ะ จากนั้นแบ่งครึ่งกระดาษนะคะ ให้เป็น4ส่วน แบบนี้ค่ะ ตัดนะคะเด็กๆ 1ส่วนค่ะ แล้วเราจะทำแบบการพับพัดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เด็กๆคงจะจำได้ใช่ไหมคะ เราก็จะสร้าง รอยบนกระดาษแล้วก็พับสลับด้านหน้าหลังแบบเดิมนะคะ เอาล่ะ ได้แล้วกลายเป็นโบแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการตกแต่ง การ์ด อวยพรปีใหม่ของเราค่ะ ทากาวด้านหลังของหัวใจนะคะ และติดลงบน การ์ดของเราเลยค่ะ จากนั้นทากาวอีกครั้งนะคะ บนโบของเราค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะเด็กๆ ติดลงไป ที่ส่วนของ หัวใจด้านล่างนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คุณครูก็จะเขียนคำเพิ่มนะคะว่าสคสหรือว่าส่งความสุขนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การ์ดอวยพรปีใหม่
เด็กคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับนะคะ นั่นก็คือเด็กๆได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองค่ะ
ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูพัฒน์คุณครูก้อย และคุณครูแอม ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ